หลุดจองบุ้งแม่ลูก 380 ราคาไม่ถึง 2 ล้าน ครับผมวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจริงๆนะ ขออนุญาตกลับมาขายใหม่เจ้า FM 2P 380 คันนี้นะฮะ เป็นไงบ้างครับสเปคคันนี้พี่บอย
เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Hino FM 2P นะครับ เป็นเครื่อง 380 ตัวแท้เลยโค้ดคัสซี 2P นะครับ เครื่อง 380 แรงจดทะเบียนปี 55 นะครับ ตัวนี้พิเศษเลยได้เป็นกระบะดัมอู่สอสมบัตินะครับ เป็นมิเนียมกระบะเบาเลย ชุดใหญ่เลย สเปคโดยรวมนะครับ เอารอบๆกันอ่ะเริ่มที่ภายในก่อนเลยนะครับมาพี่บิ๊กพาดูภายในเลยก็ได้ครับ
นี่ครับ ภายในก็เดิมๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ เน้นความเดิมนะครับ
ได้เดิมได้บางเลยนะครับ
สวยงามไม่มีชนหนักแน่นอนครับ
ภายในสะอาดสะอ้านแอร์เย็น แล้วพิเศษเลยตัวยางนะครับ ตัวยางนี่ได้ยางใหม่ทุกเส้นเลยนะครับนี่
โอ้โหพร้อมใช้งานเลยใช่ไหมครับพี่บอย
คุ้มนะครับ ยางใหม่ทุกเส้นนี่คุ้มเลยมีหลักแสนแน่นอน ตัวสเปคกระบะตัวนี้ตัวแม่จะยาวอยู่6เมตร20นะครับยาว6เมตร20เป็นดำเกษตรของอู่สมบัติอู่สอสมบัติเลยนะครับอู่สอสมบัติดูพื้นนะพื้นยังสวยใช้งานยาวๆ ส่วนตัวลูกยาวอยู่6เมตร80นะครับเนี่ยพิเศษเลยนี่เห็นที่เห็นยกอยู่นี่ เขาหลังตัวลูกนี่สามารถยกได้นะครับเป็นระบบถุงลมย้กล้อได้
โอ ยดีมากๆเลยครับพี่บอยอย่างนี้
ทำให้ทั้งประหยัดยางทั้งประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งขาไปเอาล้อลงก็วิ่งบรรทุกหนักได้เลยขากลับวิ่งตัวเปล่าก็ยกขึ้นได้เลยสะดวกสบายตัวลูกก็สภาพใกล้เคียงกันกับตัวแม่นะครับ
หายากนะครับ
ใช้งานยาวๆ
แม่ลูกเนี่ยน้ำหนักบรรทุกที่อยู่ที่เท่าไหร่อะครับพี่บอย
30 บวกแน่นอนครับได้ประมาณ 3800 นะครับ 3800 เลยเห็นกระบะใหญ่ๆอย่างนี้แต่เบานะครับเพราะเป็นมิเนียม
เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อการเกษตรจริงๆครับ
ใช่ครับยิ่งหน้าอ้อยช่วงนี้นี่เดือนธันวาถึงเมษานี่รีบมาคว้าตัวนี้ไปวิ่งคุ้มแน่นอนถังน้ำมันก็ยังใหญ่เลย
โอ้โห
<laughs> มาเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ นี่ ตัวเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง P11C นะครับ P11C ถึกทนแน่นอน 380 แรง ผมก็บอกว่าถ้าใครขับพังนี่ไล่ลูกน้องออกได้ <laughs> เพราะมันถึกจริงๆ ตัวนี้ไม่มีจุกจิกเลยครับ P11C เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ เกียร์ก็เป็น ZF เลย แล้วพิเศษตัวนี้มีรับประกันด้วยใช่ไหมพี่บิ๊ก
มีรับประกันด้วยครับ
รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ให้ด้วยเลยนะครับ
ใช่เลยครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าที่สนใจตัวนี้เอาไปวิ่งเกษตรนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่เท่าไหร่พี่บิ๊ก
1,880,000เท่านั้นครับไม่ข้าม2 ล้าน
คุ้มมากครับไม่ข้าม2 ล้าน 2 ล้านมีทอนทอนเยอะด้วยไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับ ตัวนี้คุ้มแน่นอนได้ไปฝากไว้ด้วยนะครับ FM 2P 380 แรง มาพบกันที่อมตะรถบรรทุกได้นะครับผม
มาเดี๋ยวเรามาลองกันครับผมนี่
เสียงท่อโคตรลั่นนะ P11C
แน่นมากเสียงเครื่องเสียงท่อแน่นมาก
เกียร์สองนะ วิธีเราแค่ไปรอถนนใหญ่เราได้ครบทุกเกียร์แน่นอน
จัดเลยครับพี่บอย
สี่
สี่แล้วนะฮะสี่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นถนนนะเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นถนนนะเอาไปขึ้นอะไร ทิ้งไปนะทิ้งไปนะ
มาแล้วจะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
สิ อ้าวมาหายแล้ว โอ้โหเสียงเครื่องเสียงท่อนี่ต้องบอกว่าน่าใช้จริงครับพี่บอยนะนี่เป็นเกียร์ห้านะไปบอกแล้ว
แรงเหยียบติดเท้าดีนะ เจ็บนะเจ็บนะ ไปนะครับ โอเคมาประกันเครื่องเกียร์ตีโดย เซลไวเซลบิ๊ก